ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภ ทรัพย์ และเกียรติยศจะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นโรงเรียนแพทย์ที่จัดตั้งขึ้นเป็นลำดับที่ ห้า ของประเทศไทย เป็นโรงเรียนแพทย์แห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์กวี ทังสุบุตร เป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์คนแรก ปัจจุบัน คณะแพทยศาสตร์มีพันธกิจหลัก สาม ด้าน ได้แก่ เป็นแหล่งผลิตบัณฑิตและแพทย์เฉพาะทาง มุ่งเน้นการเรียนการสอนที่บูรณาการกับการดูแลผู้ป่วยอย่างมีคุณภาพ เปิดสอนระดับปริญญาบัณฑิต และระดับบัณฑิตศึกษา ในสาขาวิชาซึ่งสังกัดภาควิชาต่างๆ ทั้งหลักสูตรภาษาไทย และหลักสูตรนานาชาติ เปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรี สาม หลักสูตร ได้แก่ แพทยศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารังสีเทคนิค หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์ หลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา หนึ่งร้อยสิบสาม หลักสูตร การจัดอันดับโรงเรียนแพทย์ล่าสุดจาก คิว เอส World University Ranking by Subject ในสาขา Medicine คิว เอส ดับเบิลยู ยู อาร์ by Subject Medicine คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น อยู่อันดับที่ สี่ จากโรงเรียนแพทย์ ยี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศ รองจาก เอ็ม ยู ซี ยู และ ซี เอ็ม ยู ตามลำดับ และมีอันดับดีขึ้น โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ในอันดับที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อย ของโลก คณะแพทยศาสตร์ให้บริการด้านสุขภาพระดับตติยภูมิขั้นสูงที่มีคุณภาพสูงที่มีทิศทางในการใช้งานวิจัยและนวัตกรรมเป็นฐานสู่การบริการที่เป็นเลิศ มีศูนย์ความเป็นเลิศในการให้บริการสุขภาพในโรคเฉพาะทางหลายด้าน โรงพยาบาลศรีนครินทร์ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับประเทศที่ให้บริการด้วยมาตรฐานระดับสากล โดยมุ่งเน้นการให้บริการและส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้การตรวจรักษาจากทีมแพทย์เฉพาะทาง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจและหลอดเลือด และการพยาบาลเฉพาะทางสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดโดยเฉพาะ คลังเลือดกลาง เป็นที่ทำการของงานจัดหาโลหิต และห้องปฏิบัติการทางโลหิต เนื้อเยื่อ และสเต็มเซลล์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมทั้งเปิดรับบริจาคโลหิตเพื่อสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ด้วยการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ ยกระดับการบริการขึ้นเป็น Premium Service โดยบุคลากรทางการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมนวัตกรรมทางการแพทย์ระดับเลิศ โดยให้บริการตามปณิธานขององค์กร Happiness of Care ความสุขของการได้ดูแล ดำเนินการเพื่อสร้างองค์ความรู้บูรณาการกับการเรียนการสอนโดยเฉพาะหลักสูตรบัณฑิตศึกษาการบริการด้านสุขภาพและความรับผิดชอบต่อสังคม สอดคล้องกับการเป็น Research University โดยดำเนินการตามเงื่อนไขของผู้ให้ทุน ผลิตผลงานวิจัยที่มีจำนวนและคุณภาพที่โดดเด่น บูรณาการกับหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา โดยเฉพาะระดับบัณฑิตศึกษาของภาควิชาปรีคลินิก และมีทิศทางในการส่งเสริมงานวิจัย เพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพของชุมชน การส่งเสริมการให้บริการสุขภาพที่เป็นเลิศ และการอุตสาหกรรมการแพทย์ การทำวิจัยอย่างมีมาตรฐาน ผ่านสถาบันวิจัย สอง แห่ง ศูนย์วิจัย สอง ศูนย์ กลุ่มวิจัย สิบเก้า กลุ่ม Research Program เก้า โปรแกรม มีการประสานการดำเนินการ ร่วมกับสถานบริหารจัดการงานวิจัยคลินิก อัคโคร รองรับ Clinical Trial จากทั่วโลกที่เป็น Private Sector รวมถึงเครือข่ายสถาบันต่างประเทศ เช่น George Washington University Kumamoto University จากอดีตจนถึงปัจจุบันกว่า ห้าสิบ ปี จากโรงเรียนแพทย์ที่มุ่งเน้นสร้างบุคลากรทางการแพทย์ที่ขาดแคลนในพื้นที่ภาคอีสาน สู่การเป็นศูนย์กลางการแพทย์ชั้นเลิศ หรือ Medical Hub เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และแก้ไขปัญหาสาธารณสุขแห่งอนาคต คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ยังคงมุ่งมั่นผลิตบัณฑิต ผลิตแพทย์เฉพาะทาง ให้บริการทางการแพทย์ และสาธารณสุขที่ครอบคลุมทั่วทั้งภูมิภาค สนับสนุนการผลิตผลงานวิจัย องค์ความรู้ และนวัตกรรม เพื่อดูแลสุขภาพประชาชนชาวไทย